ญี่ปุ่นเจ้านี้เตรียมเลิกทำรถเบนซินขายแล้ว ความเคลื่อนไหวของค่ายรถญี่ปุ่นเกี่ยวกับนโยบายรถยนต์ขุมพลังไฟฟ้า เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เหมือนกับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นทั่วโลก ที่จะเตรียมค่อยๆขยับไปสู่ยุครถยนต์มอเตอร์ไฟฟ้ามากขึ้น อันประกอบไปด้วยรถยนต์แบบไฮบริดจนถึงแบตเตอรี่ อี วี จนมีข่าวล่าสุดจากสำนักข่าวนิเคอิญี่ปุ่นว่า Honda จะเตรียมปิดโรงงานแม่ในไซยามะในญี่ปุ่น เพื่อเตรียมผันตัวเองไปผลิตรถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า ก็นับว่าเป็นการปรับโครงสร้างเพื่อให้แผนกรถยนต์ของ Honda สามารถทำกำไรและเพิ่มความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และข่าวล่าสุดที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือสำนักข่าวนิเคอิรายงานอีกว่า นิสสันมอเตอร์จะยุติแผนการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายในทุกประเทศที่ทำตลาดยกเว้นสหรัฐอเมริกา เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนารถยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก แหล่งข่าวไม่ระบุนามเผยว่า นิสสันก็ยังแอบพัฒนาเครื่องยนต์เบนซินในบางเครื่องสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ซึ่งจะเป็นขุมพลังที่จะใส่ในรถกระบะ ปัจจุบันนิสสันก็ทยอยถอดรถยนต์รุ่นน้ำมันออกจากตลาดจีนและญี่ปุ่น และแทนที่ด้วยขุมพลังไฮบริดแบบซีรีส์ที่เรียกว่า e-Power สำหรับตลาดยุโรปจะมีการบังคับใช้ค่ามาตรฐานมลพิษยูโรเจ็ด ที่ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น สุ่มเสี่ยงต่อการกินกำไรของบริษัท นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่นิสสันจำเป็นต้องหยุดแผนการพัฒนาเครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตามนิสสันจะมีการปรับแต่งเครื่องยนต์เบนซินในรุ่นปัจจุบันให้สามารถขายได้นานเท่าที่พอจะทำได้ แต่ไม่มีการพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นใหม่อีกต่อไปแล้ว แต่อย่าเพิ่งตกใจว่านิสสันจะเลิกผลิตเครื่องยนต์เลย ยังผลิตอยู่นะครับตอนนี้ แต่อย่างที่ทราบคือนิสสันแค่ไม่มีแผนพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นต่อไปเท่านั้นเอง ส่วนเครื่องยนต์รุ่นปัจจุบันก็ยังผลิตและปรับแต่งกันตามความต้องการของตลาด จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายในการทำตลาด เราเชื่อว่านโยบายนี้มีผลต่อไทยแน่นอน ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวก็น่าจะคล้ายกับ Honda ก็คือ ค่อยๆทยอยปรับเปลี่ยนกันไปไม่ได้ล้างบางเครื่องยนต์ตอนนี้นะฮะใจเย็นๆ ทุกท่านคิดอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ